สวัสดีค่ะ เรามาพบเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะแม่จ๋าช่วงน้องแก้วรีวิวสินค้าค่ะแม่นะคะ วันนี้จะมีงานยีนมาเสิร์ฟให้กับคุณแม่ค่ะ รีวิวสินค้าเสื้อยีนงานปักสวยๆงานเก๋ๆกันเลยค่ะ คุณแม่จ๋าวันนี้ก็จะเป็นงานพรีเมียมกันอีก1 EP ค่ะแม่ เดินทางมาถึงที่ EP 10 หรือว่า EP 10 แล้วเนาะแม่เนาะชอบรหัสไหนชอบตัวไหนค่ะ คุณแม่จ๋าราคาเดียวเลยนะ290 บาท แจ้งรหัสกับน้องแอดมินได้เลยนะคะ แม่จ๋าเดี๋ยวเราไปดูสินค้ากันเลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ รหัสกไก่01กไก่01นะจ๊ะตัวนี้รอบอกค่ะ จะอยู่ที่58 นิ้วแม่ดูรอบอกจากตรงนี้นะ รอบอกจากตรงนี้ค่ะ คุณแม่จ๋าตัวใหญ่ ๆ ตัวเป้งๆกันแบบนี้เลย อก 58 นิ้วกไก่01ค่ะแม่ ต่อด้วยเลยนะคะ รหัสกไก่02ค่ะ รหัสกไก่02ปักน่ารักตะมุตะมิกันเลยค่ะ คุณแม่จ๋ารอบอกตัวนี้อยู่ที่46 นิ้ว รหัสกไก่02ต่อด้วยเลยจ้ะคุณแม่จ๋ารหัสกไก่03โอ้โหแม่อันนี้น่ารักจริงๆ รหัสกไก่03นะคะ ตัวนี้รอบอก44 นิ้ว คอเชิ้ตกระดุมผ่าหน้าค่ะ รหัสกไก่03ต่อด้วยเลยค่ะ รหัสกไก่04รหัสกไก่04ตัวนี้รอบอก48 นิ้ว งานสวย รหัสกไก่04นะคะ แม่จ๋าต่อด้วยรหัสกไก่05ค่ะ รหัสกไก่05คุณแม่จ๋าตัวนี้อย่าพลาด คุ้มสุด ใส่เป็นงานเสื้อคลุมได้ ใส่เป็นงานเสื้อเดี่ยวสวย รหัสกไก่05รอบอก52 นิ้ว ได้ทั้งปักได้ทั้งงานอุ้ยแม่สวยๆเก๋ๆกันเลยค่ะ รหัสกไก่05ต่อด้วยเลยนะคะ รหัสกไก่06คุณแม่ สวยเลิศเลิศสแมนแตนกันไปเลยนะคะ ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่54 นิ้ว รหัสกไก่06ต่อด้วยเลยนะคะ รหัสกไก่07ค่ะ รหัสกไก่07รอบอก52 นิ้วค่ะ คอเชิ้ตกระดุมผ่าหน้า ยีนแท้แบรนด์แท้มือสองนะแม่นะ วันนี้จะคัดที่เป็นแบบเกรดพรีเมียมมาให้ รอบอก52 นิ้ว รหัสกไก่07ต่อด้วยเลยนะคะ รหัสกไก่08คุณแม่จ๋า08ก็สวย รอบอกจะอยู่ที่44 นิ้ว รหัสกไก่08อก44 นิ้วนะแม่นะ ต่อด้วยรหัสกไก่09แม่ ใจละลายสำหรับตัวนี้บอกเลยว่าต้อง F ต้องมีแล้ว EP 10อะแม่เหมาไปหมดก็ยังคุ้มนะแม่นะ คุ้มสุดๆกันไปเลยนะคะ รหัสกไก่09ค่ะ รอบอก48 นิ้ว แล้วก็รหัสสุดท้ายจะเป็นรหัสกไก่10ค่ะแม่ คือตัวที่ลูกใส่เลยนะ ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่46 นิ้ว ราคาเดียวหมดเลยค่ะแม่จ๋าสำหรับ EP 10ก็คือตั้งแต่รหัสกไก่01จนถึงรหัสกไก่10ตัวที่ลูกใส่ราคาเดียว290 บาทเท่านั้นค่ะ ชอบตัวไหนรหัสไหนโทรเข้ามาสั่งซื้อ หรือว่า Line แอดค่ะคุณแม่จ๋าทักเข้ามาใน Line แอดได้เลยนะคะ เพราะว่าจะมีน้องแอดมินนะคะ คอยรับออเดอร์กับแม่ๆอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะแม่นะสำหรับ EP นี้ต้องขอกราบลาไปก่อนค่ะ คุณแม่จ๋าสวัสดีจ้า